สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับผมวันนี้ผมพามาชม MU-X ตัวเก่านะครับเป็นโมเดล โฉมเก่านะครับคันนี้ใส่เป็น ล้อ JP รุ่น T4 นะครับผม T4 นะครับ เป็นสีดำเงานะครับกับยาง AT Dcenti 265 60 18 นะครับความสูงเดิมโรงงานนะครับคันนี้ สวยจัดๆเลยนะครับสายลุยออฟโรดแต่ล้อเนี่ยยัง เน้นเป็นลาย Luxury นะครับ อารมณ์ใกล้เคียงกับพวกที่ล้อฟอร์ดใส่กันนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับว่า ขอบ18 กว้าง9 off 0เนี่ยจะล้นไหม กับ MU-X ตัวเก่านะครับ ถ้าดูด้วยสายตาตอนนี้ก็โผล่มาครึ่งนิ้วนะครับผมแต่ตัวยางเนี่ยมันดึงหลบเข้าไปในซุ้มอยู่นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ off 0ด้วยนะจะเป็น step offset 19นะเดี๋ยวผมพาไปดูกล่องล้อแป๊บหนึ่งนะ โอเคสเต็ปล้อตัวนี้นะครับผมนี่เป็นรุ่น SheikT4 นะครับผมงาน JP นะครับล้อ Flowforming นะครับ18 กว้าง9 offset 19นะครับผมก็ เป็นล้อ 4นะครับล้อเบาด้วยนะครับอันนี้ offset 19นะ ยังปริ่มๆขนาดนี้นะครับถ้าเป็น off 0ก็คือล้นเลยนะครับ กับยาง265ด้วยนะมันเป็นยาง oversize แบบใหญ่อยู่แล้วนะครับอมล้อ มันอมล้อ9นิ้วอยู่แล้วเดี๋ยวผมดูความสูงนะครับเดิมโรงงานกับยาง AT นะครับ ทรงจะเป็นอย่างไร ต้องมี9นิ้ว ตรงเนี้ย9นิ้วมือผมนะครับ9นิ้วมือนะครับ ด้านหลังนะ สูงๆนะครับใช้งานสบายๆนะครับไม่ติดแน่นอนนะครับชมนี้ ด้านหน้าเหมือนกันนะครับ สูงเดิมโรงงาน5 6ประมาณ7นิ้วมือนะครับอยู่ที่7นิ้วมือนะครับผม เตี้ยกว่าหลัง2นิ้วเลยนะ เตี้ยกว่าชัดเจนอยู่นะ แล้วก็ด้านหน้าก็ขอบ18กว้าง9 offset 19นะครับหุบนะ คือด้านหน้าหุบกว่าหลังประมาณนิดนึงอ่ะแต่ก็ไม่มากนะครับแต่ดูจริงๆมันก็ไม่ได้น่าเกลียด ไม่ใช่หุบดิล้นแต่ล้นน้อยกว่าโอเคทรงจะประมาณนี้ กับยาง AT นะครับผมเป็นตัวหนังสือขาว เขาเรียกว่าดอกข้าวโพดเอ้ยดอกอะไรดอกถั่ว ดอกข้าวโพดดอกถั่วก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูล้อใกล้ดีกว่านะครับสวยเลยนะครับอันนี้ มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับผมตัวนี้เป็นล้องาน JP Flowforming นะครับสีดำเงานะครับรุ่น T4 นะครับ สวยเลยมิติสวยแล้วก็ offset ได้ด้วยนะกับขอบ18กว้าง9 offset 14นะครับ มีแบรนด์โลโก้นะครับด้านในเป็นดุม grip lock นะครับซึ่งจะต้องปิดเป็นฝาเรียบนะครับถึงจะใส่ล้อได้นะครับ ก้านก็จะเป็นก้านวายนะครับผม ก้านเยอะมากอะ สวยเลยนะครับกับล้อเปล่าชุดนี้อยู่ที่ราคา 16,500 บาทนะครับ และด้วยยางตัวหนังสือขาว Dcenti ไทยนะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่น All Terrain นะครับผม AT นะครับ265 60 18 นะ ตัวยางก็จะเป็นลายข้าวโพด ลายข้าวโพดหรือเปล่าลายถั่ว เรียกอะไรก็ได้นะครับเป็นลาย AT แล้วกันนะครับ แก้มยางสวยแน่นอนนะครับตัวนี้อมเลยนะครับมีริมกาดอมขอบล้อนะครับเห็นไหม อมขอบสวยๆเห็นไหม มิติก้านยกนิดนึงเหมือนกันนะเนี่ย ล้อยางชุดนี้ ราคาไม่เกินนะครับราคาตอนนี้จะอยู่ประมาณ 30,000 นะครับไม่เกิน 30,000 นะครับมีทอนแน่นอนนะครับ ราคาดีนะครับรุ่นล้อตัวนี้ราคาดีครับไม่แพงมากนะครับ ถ้ามี 30,000 เนี่ยผมจบให้ได้เลยแต่ถ้าเป็นล้อเปล่า 16,500 นะครับยาง ราคาเปล่าอยู่ที่ 13,000 14,000 นะครับประมาณ 15,000 ดิ ยางอยู่ 15,000 นะ ประมาณนี้นะครับหล่อๆเลย โอเคนะครับผมก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกและแนวทางในการแต่ง Isuzu MuX นะครับไม่ว่าจะโฉมไหนก็ตามใส่ล้อชุดนี้ได้เลยนะครับก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับผมเบอร์โทรด้านบนขวามือเลยนะครับป้ายเลย 094 540 9999 ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมส่งได้ฟรีเลยนะครับผม มีบริการจัดส่งให้ฟรีด้วยนะเบอร์ด้านบนผมโดยตรงเลยนะครับสวัสดีครับ